รูปแบบแรกกันเลยค่ะ และค่า วี ดี ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มจาก หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ เราทำการคลายล็อกตัวกล้องแนวดิ่งค่ะ และปรับลำกล้องนะคะเปลี่ยนความสูงที่เราต้องการสร้าง เราจะได้อยู่ที่ สาม เมตร เก้า เซนกับอีก หก มิลนะ รูปแบบแรก สวัสดีค่ะ อีฟจาก พีนัมเบอร์วันนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ อีฟก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม REM หรือเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการหาค่าความสูงนั่นเองค่ะ โดยตัวกล้องที่จะทำการสาธิตกันวันนี้นะคะ จะเป็นตัวกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ DADI รุ่น ดี ที เอ็ม หกสองสี่ อาร์ ตัวนี้นะคะ ค่ะ และในการเข้าใช้งานโปรแกรม REM นะคะ อันดับแรกค่ะ ก่อนการเข้าใช้งานทุกครั้งนะคะ ให้เราทำการตั้งค่าตัวกล้องให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เพื่อกันค่าผิดเพี้ยนและไม่ทำงานนั่นเองค่ะ และหลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มการเข้าใช้งานโปรแกรม REM กันเลยค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่ปุ่มเมนูค่ะ จากนั้นนะคะให้ทำการกด เอฟ สี่ เพื่อทำการเปลี่ยนหน้าค่ะ และให้ไปที่ เอฟ หนึ่ง โปรแกรมค่ะ และโปรแกรม REM ค่ะ เขาจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ กด เอฟ หนึ่ง เข้าไปได้เลยค่ะ โดยโปรแกรม REM นะคะ เขาจะเป็นโปรแกรมในการหาค่าความสูงนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะทำการหาค่าความสูงของตู้ภายในร้านกันค่ะ และเมื่อเข้ามาหน้าโปรแกรม REM ค่ะ เขาก็จะมีให้เลือกใช้งานอยู่ สอง รูปแบบด้วยกันค่ะ โดยรูปแบบแรกนะคะ เอฟ หนึ่ง input อาร์ ดอท เอช ที ตรงนี้ค่ะ จะเป็นการป้อนค่าความสูงของเป้าปริซึมนะคะ และ เอฟ สอง no อาร์ ดอท เอช ที ค่ะ จะเป็นการไม่ใส่ค่าความสูงของเป้าปริซึม หรือเราจะไม่ใช้เป้าปริซึมนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะ อีฟจะทำการสาธิตทั้งสองรูปแบบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันรูปแบบแรกกันเลยค่ะ ให้กดเข้าไปที่ เอฟ หนึ่ง input อาร์ ดอท เอช ที นะคะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้ค่ะ ให้เราทำการกด input ที่ เอฟ หนึ่ง เพื่อทำการป้อนค่าความสูงของเป้าปริซึมนะคะ โดยค่าความสูงของเป้าปริซึมค่ะ อีฟได้ทำการดึงไว้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ให้นำค่าตรงนั้นค่ะมาป้อนอยู่ที่ตรงหน้านี้เลยนะคะ หนึ่งจุดห้า ค่ะ จากนั้นค่ะ enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ และ enter ที่ เอฟ สี่ อีกครั้งค่ะ และเมื่อเข้ามายังหน้านี้ค่ะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมของจุดที่เราวางไว้นะคะ จากนั้นค่ะให้ทำการกด Meet ที่ เอฟ หนึ่ง เพื่อทำการยิงค่ะ และตัวกล้องนะคะเขาก็จะคำนวณค่าระยะมาให้เรานะคะ ซึ่งจะเป็นค่าระยะจากตัวกล้องไปถึงเป้าปริซึมค่ะ เราจะได้อยู่ที่ สอง เมตร สี่สิบสี่ เซนกับอีก สาม มิลนะคะ จากนั้นค่ะเราจะมาหาค่าความสูงกันเลยนะคะ ให้ไปที่เซตที่ เอฟ สี่ ค่ะ และค่า วี ดี ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มจาก หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ซึ่งเป็นค่าที่เราทำการใส่ค่าความสูงของเป้าปริซึมไปตั้งแต่ต้นนะคะ จากนั้นค่ะในการหาค่าความสูงนะคะ ให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องแนวดิ่งค่ะ และปรับลำกล้องนะคะไปยังความสูงที่เราต้องการทราบนะคะ และค่าความสูงที่เราได้ค่ะ ให้เราดูที่ค่า วี ดี นะคะ เราจะได้อยู่ที่ สาม เมตร เก้า เซนกับอีก หก มิลนะคะ ซึ่งค่าตรงนี้ค่ะ เขาจะเริ่มจากความสูงของเป้าปริซึมก่อนนะคะ และไปยังจุดสูงสุดของตู้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการสาธิตรูปแบบที่สองกันค่ะ โดยอันดับแรกค่ะ ให้เราทำการกดที่ เอฟ สอง no r ht เลยค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ ให้เราทำการปรับตัวลำกล้องค่ะ มายังจุดล่างสุดของตู้นะคะ หรือเป็นจุดเริ่มที่เราต้องการหาค่าความสูงค่ะจากนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการยิงนะคะ ให้เราทำการตั้งค่าตัวกล้องก่อนเพื่อกันค่าไม่ทำงานค่ะ โดยให้ไปตั้งค่าที่รูปดาวตรงนี้นะคะ และให้ไปที่ เอฟ หนึ่ง อี ดี เอ็ม Setting ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรากด เอฟ สอง เพื่อทำการเปลี่ยนหน้าเป้าค่ะ โดยเราจะเปลี่ยนหน้าเป้าอยู่ที่เป็นนอนปริซึมนะคะ จากนั้นค่ะ ให้ทำการเซฟและออกค่ะ และเมื่อเราทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการกด เอฟ หนึ่ง เพื่อทำการยิงได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการกดเซตที่ เอฟ สี่ ค่ะ และกดเซตที่ เอฟ สี่ อีกครั้งค่ะ และค่า วี ดี นะคะก็จะเป็นค่าระยะในแนวดิ่งนะคะ ซึ่งจะเริ่มจากศูนย์ค่ะ เนื่องจากเราเริ่มจากจุดเริ่มต้นเลยนะคะ ต่อไปค่ะเราจะทำการหาค่าความสูงกันนะคะ โดยให้เราทำการปรับลำกล้องค่ะไปยังจุดสูงสุดของตู้นะคะ แล้วเราก็จะได้ค่าความสูงของตู้ภายในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า วี ดี ค่ะ จะได้อยู่ที่ สาม เมตร สิบหก เซนกับอีก สี่ มิลค่ะ ซึ่งรูปแบบที่สอง no r ht นะคะ เขาจะต่างจากรูปแบบแรกตรงที่รูปแบบที่สองค่ะ จะเป็นการไม่ใส่ค่าความสูงของเป้าปริซึม แต่จะเป็นการเริ่มหาค่าความสูงจากศูนย์ หรือจุดเริ่มต้นไปยังจุดที่เราต้องการทราบความสูงค่ะแต่รูปแบบแรกนะคะ input r ht ค่ะ จะเป็นการใส่ค่าความสูงจากพื้นจนถึงเป้าปริซึมก่อน จากนั้นค่ะเราก็จะหาค่าความสูงจากเป้าปริซึมสู่จุดที่เราต้องการทราบค่าความสูงนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม REM ค่ะ และหากท่านใดนะคะ สนใจกล้องตัวทิปสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้ หรือจะเป็นกล้องตัวสำรวจตัวอื่นที่ทางร้านเรามีจำหน่าย ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ที่โชว์รูมพีน้ำวันจังหวัดสมุทรปราการ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตร้านของเราจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ หรือถ้าหากท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกเข้ามาค่ะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมและสั่งซื้อทางออนไลน์กันได้ ที่เพจและเว็บไซต์ของ พี นัมเบอร์ วัน หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลกันก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอ หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ และถ้าไม่อยากที่จะพลาดคลิปต่อไปว่าอีฟจะมีการแนะนำอะไรอีกนะคะ ก็สามารถกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะอีฟก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ